ต่างกันยังไง เออ วันนี้นิดนะคะ มีให้ทุกคนทำความรู้จัก วันนี้เราเรามาทำความรู้จักก่อนนะ โกโก้กับช็อกโกแลตเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะทุกคน ช็อกโกแลตนะคะ กับโกโก้เขามาจากต้นเดียวกันนะคะ ที่เรียกว่าต้นโกโก้หรือต้น cacao นะคะ เขาจะให้ผลผลิตออกมาแล้วก็สารเขาจะสกัดออกมาจากเมล็ดของเขาเนี่ยนะคะ ได้มาเป็นช็อกโกแลตก่อน ทุกคนในช็อกโกแลตเนี่ยมันก็จะมีทั้งไขมันมีน้ำตาลนะคะ ซึ่งในผงช็อกโกแลตจะมีไขมันมากถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเขาจะเอาผงช็อกโกแลตเนี่ยนะคะ สกัดเอาไขมันออกไปให้หมดเลยนะคะ จนเหลือน้อยมากนะคะ ศูนย์ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย คือน้อยมากๆเลยจนถึงศูนย์ได้เลยนะคะ จึงมาเป็นผงโกโก้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความแตกต่างระหว่างโกโก้กับช็อกโกแลตทุกคนทุกคนเข้าใจแล้วนะ ช็อกโกแลตยังมีไขมันอยู่ เพราะฉะนั้นเท่านี้เราจะกินเราจึงจำเป็นที่จะต้องกิน โกโก้เท่านั้นนะคะ นะคะ โกโก้นะคะ มันจะมาเป็นโกโก้เหมือนกันไม่ได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทำไมเราจึงต้องกินโกโก้ช้อยเดี๋ยวเรามาฟังต่อนะคะ ก่อนอื่นทุกคนที่นิดบอกว่าโกโก้ของคุณหมอเนี่ยนะคะ มาถูกที่ถูกเวลาทุกคนรู้ไหมคะว่าล่าสุดโกโก้ของเรานะคะ โกโก้ไม่ใช่ของเราโกโก้ตลาดโลกเนี่ยราคาพุ่งแรงกว่าทองคำไปแล้วนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังจะ แบบว่าขาดตลาดในอนาคตนะคะ ทุกคนเพราะอะไรเพราะว่าภาวะโลกร้อนนะคะทำให้โกโก้ยืนต้นตายแล้วก็ได้ผลผลิตที่น้อยมากนะคะ ทั่วโลกเจอปัญหาเดียวกันนะคะ แล้ว คุณหมอก็ออกผลิตภัณฑ์ช้อยโกโก้มาพอดีนะคะ ใครจะไปรู้นะคะว่ามันออกมาตอนที่ของมันแพงพอดีเลยอะทุกคนเรียกว่าถูกที่ถูกเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกินโกโก้แพงๆที่อื่นอีกแล้วนะคะ เรากินช้อยโกโก้ของเรานอกจากได้ประโยชน์แล้วนะคะ ราคาต้องบอกเลยว่าราคาดีสุดๆนะคะ ทุกคน วันนี้เอาโกโก้มาปั่นอ่าใช่ค่ะ mix ได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเมาท์มอยกันเรื่องโกโก้ mix เนี่ยโห mix ได้หลายอย่างนะคะ